พอสลา
สวัสดีครับผม อุ้ยทำไมหุ่นดีจังเลยอ่ะ
โรงเรียนนี้เสื้อสั้นๆอยู่ คือเราสองคนน่ะกิ๊กกันแล้วที่สาเข้ามาแย่ง
ที่สามมาแย่
ใช่แย่งนะไอ้บ้าเลยที่สารมันยุ่งอะไรกันเนี่ย
สวัสดีครับผม มากับพี่ EP นี้นะครับผมสนุกแน่นอนครับเพราะว่าผมจะมาเจอเพื่อนเก่านะครับผมที่ไม่ได้เจอแบบนานมากๆวันนี้เนี่ยเราจะมาอัดรายการด้วยกันนะครับผมเขาเป็นคนที่เฮฮาสนุกสนานนะครับผมเพื่อนคนนี้หล่อมากๆนะครับผมไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครมาถึงก็ฝนตกเลย โอ้โห เพราะว่าขยับยากมาก ดูดิครับโอ้โหฝนตก ตกแรงด้วย ยังไม่ทันเริ่มนะผมเปียกหมดแล้ว เพื่อนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ผมแบบ ผมรักเขามากๆครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงใจมากๆนะครับผมทำงานด้วยกันแล้วแบบสบายใจสนุกสนานนะครับผมไปดูหน้าตาเขากัน มาแล้วครับผมมาเจอแล้วเพื่อนผมคนนี้และคนนั้นก็คือ หาหมอก่อนนะ คนนั้นก็คือ พ่อสลา วันนี้มารายการอะไรนะ
นี่มึงไม่ทำการบ้านเลย อดีตเคยแรงครับผม
อดีตเคยแรงไม่ตอนแรกได้ยินชื่อรายการแล้วคิดว่าเป็นมอไซค์
ไม่เคยแรงเหรอผิดพูดถูกเฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้น
คิดว่ามันเป็นมอไซค์ไม่อย่างนั้น
อดีตเคยแรงก็แบบมิกก็มันมึงตัวใหญ่จังวะ ผมเป็นคนสูง188นะฮะแต่ว่าผมจะดูตัวเล็กกว่านะฮะผมเป็น
ใช่ ผมยาวกว่านิดหน่อย
ยาวกว่าของผมมันป้อมๆอ้วนๆครับผมเฮ้ยคุยเรื่องอะไรเนี่ย
สูงกว่านิดหน่อย
วันนี้จะแบบว่าคุยเรื่องวัยเรียนชอบวิชาอะไรนู่นนี่นั่น
มากับมิกขอเก็บเบื้องหลังไม่ได้ขอเลยนะไม่ได้ขอ
อันนี้รายการอะไรนะ
มากับมิก
มากับมิกครับผมขอเชิญชม EP นี้นะฮะเพราะว่า EP หน้าจะไม่มีแล้ว พูดเล่นพูดเล่น
สนุกแน่นอนเดี๋ยวไปดู
อ้าวจับไป
เดี๋ยวผมเก็บเบื้องหลัง
ได้ครับผม
เอาเบื้องหน้าไป ไปครับ
ว้าว อุ้ยทำไมหุ่นดีจังเลยอ่ะ
เอาแว่นไม่เจอครับ
แม่ไม่ซื้อเสื้อใหม่ให้เปิดเทอม
โรงเรียนนี้เสื้อสั้นๆอยู่ โรงเรียนนี้เสื้อสั้นๆนะฮะ
มิกกูใส่อ่ะอยู่ตรงนี้ ผมมึงกล้ามใหญ่ไงพอใส่ปุ๊บมันก็จะแบบ
ออกมันก็จะลดเนี่ยหรอ ต้องดึงขึ้นอีกบ้างเกง
โอ้โหไม่ต้องแล้วมั้ง มิกมึงตัวใหญ่จังวะไม่ค่อยเจอคนตัวใหญ่ไง เดี๋ยวนี่
ฮัลโหลครับน้องสาว
รายการอะไรคะ
นี่รายการลืมอีกแล้ว
อดีตเคยแรง
อดีตเคยแรงครับ
เราจะคุยแต่เรื่องดีๆที่เคยแรง
โอ้มี
โอเค
5 4 3 2
สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับอดีตเคยแรงครับผมรายการที่จะพาเพื่อนๆไปย้อนวัยกินเกรียนสมัยเรียน ย้อนวัยเรียนสมัยกินเกรียนครับผมแขกรับเชิญวันนี้นะครับก็เป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของช่อง7นะฮะ
ดีดี
พูดชื่อได้เพราะเป็นช่องเก่าของเรานะครับผมก็พระเอกคนนี้เป็นเพื่อนเล่นละครกันมาตั้งแต่แรกๆเลยนะอ่ะขอแนะนำหัว
อะไร
ตัว ขอเชิญมิกค์ทองระย้า
เขาบอกให้แนะนำเป็นชั้นเรียนใช่ไหมเอาอนุบาลหรือว่าประถมหรือว่ามัธยม
อ่าฮะ เอาที่มึงสบายใจอ่ะ
เอาแบบตอนแม่ไปส่งหรือว่าไปเอง
เอาตอนที่แม่ไปส่งอ่ะแม่ไปส่ง
แม่ เอาแบบฝนตกไหมวันนั้น
เอาฝนตกเปียกๆโอ้ย
ทักทายคนลาวหน่อยคนลาว
ถ้าคนเราดูเยอะ
อ๋อสบายดี
สบายดีสบายดีอยู่แล้วสบายดีอยู่แล้ว
ไม่ใช่ครับ สวัสดีสปป.ลาวนะครับฝากมากับมิกด้วยนะครับ YouTube
เขาให้ฝากตอนเลิกรายการ
โอ้ย เอาไมค์ไปวางไว้ตรงนู้นเนี่ย
ยังได้ยินเลย
ไม่รู้จะตะโกนกันทำไม
เสียงดังไงเป็นคนเสียงดังนี่ขนาดเป็นเวลาปกติเสียงดังขนาดนี้เลย
หล่อไงลูกครึ่งอ่ะ ใช่ไหม
ไปถึงชมตัวเองซะแล้ว
300 เมตรเนี่ยเห็นมาเลยเป็นคนที่เด่นเพราะว่าเป็นลูกครึ่งเด่นมากเป็นลูกครึ่งเด่นมาก
โอ้โห ฝากสคริปต์ไปถามตัวเองเลยนะเป็นยังไงบ้าง
แล้ว ตอนที่เรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเรียนผมก็เป็นเด็กดีเหมือนกันโอ้ยโอ้
ใครวะ
เราจะผิดแล้วเนี่ยคุณจะจำได้หรอ รักมากมันยากแยกรักเธอเป็นคนแรกถ้าจะแยกมันคงยากใช่ไหม
อะไรนะเอาอีกที
รักมากมันกลับไม่ได้
กลับเข้าเรื่องดีกว่า ไปต่อไปได้
อะไรต่อดิ ไอ้อย่างนี้ห้องอะไรอะ
ห้อง10
ห้อง 10คือห้องคิงปะ
ห้อง 10ห้อง10เนี่ยคือห้องเกือบบวย
แล้วกลุ่มเราแบบไหม
ใช้คำได้ชัดเจนมาก
โอเคฝากผลงานก่อน ช่วงนี้ก็ยังอยู่ช่อง7
อยู่ช่อง7
มีละครเรื่องอะไรบ้างกำลังถ่ายอยู่
ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่หนึ่งเรื่องนะครับผมเป็นละครบู๊แบบจัดเต็มเลยของพี่
บิเวอร์
บิเวอร์
วันนี้เขาบู๊หนักอยู่แล้ว
ใช่นายบิเวอร์นะครับ
เฮ้ยทำช่องด้วยนี่ผมถ่ายอยู่เนี่ย
ทำช่องด้วยใช่ถ่ายอยู่ครับเรื่อง
มากับพอสอะไร
มึงจะขโมยกูทำไม ช่องมากับมิก
มากับมิก
ใช่ครับผม
คอนเทนต์เป็นยังไง
คอนเทนต์ก็เป็นไลฟ์สไตล์ของเราครับคือไม่มีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรแน่นอน
เราก็ยังงงอยู่เลย
ไม่มีอะไรเลย
ต้องแล้ว
มีไปอัปเดตในห้องนอนในห้องน้ำอีกไหม
ผมว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจ
IG ก็ปกติมิก underscore
ใช่ครับมิก underscore ทองระย้าครับผม IG แล้วก็มี TikTok มิกทองระย้าด้วย
เฮ้ยคุณเล่น TikTok ด้วย
เล่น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 ฮานะคุณเข้าไปด้วย
แล้วพาบอลเล่นเลย
ยังไม่ได้เริ่มไม่เริ่มเหรอ
โหไม่รอดอ่ะ
อันนี้คลิปแบบว่าคลิป official ธรรมดา
อ๋อ
อ่ะเต้นกันเลย
เราก็ไม่ได้มีสาระเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริง
กูไม่มีอยู่แล้วไง ก็วันนี้ก็สนุกมากนะขอบใจมากเพื่อน
ขอบคุณมากเพื่อน
ขอบคุณมาก อดีตเคยแรงจ้า เอ้ยมิกทองระย้า สนุกแน่นอนครับผมดูด้วย เก็บเสื้อหน่อยตรงไหนดีวะ
อ๋อ เดี๋ยวรอ
เอากล้องก่อน
เอาข้างหลังฮะ เอาข้างหลัง เขียนข้างหลังใช่ไหม อยู่ใกล้ๆทิสาเลย มันต้องตึงไงเวลาเขียนอ่ะ มันไม่ตึงอะทำไม
ทำไมมือเขียน
รวยรวยรวยนะเพื่อน รวยครับรอเรือฮะรอเรือ มีคนเขาพิมพ์มาในYouTube
อือฮึ
บอกว่าตอนเราร่วมงานกับทิสาเป็นยังไงบ้างคุณเป็นพระนางไง
ใช่
งานกับทิสา
อันนี้คุณก็สามเศร้าไงตอนนั้นน่ะ
โอ้ใช่คือเราสองคนน่ะกิ๊กกันแล้วทิสาเข้ามาแย่ง
ใช่แย่งนะไอ้บ้าเอ้ยที่สารมันยุ่งอะไรกันเนี่ยคนเขากำลังรักกันไอ้บ้าเอ้ย
ล่าสุดก็มาออกรายการของคุณถูกไหม
มาออกแล้ว
เป็นไงเฮฮา
แทบไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย คุยอะไรเยอะไม่ได้ฮะแม่อยู่
อ๋อนั่งอยู่ข้างเลย
แม่อยู่ข้างๆ
เพื่อนเพื่อนในกลุ่มอะโดดโดดด้วยกันยกกลุ่ม
ก็เลยไปกับเขาด้วย
ใช่ไปกับเขาด้วย
แล้วแม่รู้ป่ะ
แม่ไม่รู้เนี่ยรู้ตอนนี้ละเนี่ยรู้ตอนนี้ละไม่ได้จะร้องไห้กับแม่เนี่ยไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
จริงโดนด่าโดนด่า
ถามอะไรก็ไม่ค่อยกล้าเกรงใจแม่ไง
อ๋อ
แต่ที่คือที่มันมีคนเรียบร้อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
โดยนิสัยส่วนตัวมันเรียบร้อย
ไม่เรียบร้อยหรอกถามให้แล้วนะฮะถามให้แล้วนะ
น่ารักเหมือนเดิมนะเพื่อน
เอ้ ย ฝากนะครับผมดูมากับมิก EP นี้นะครับ
ครับผมฝากด้วยนะฮะ
สนุกแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องของมิกด้วยฮะชื่อช่องอะไรนะ
มากับมิก
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมากับมิกด้วยนะฮะถ้าอยากให้มิกไปที่ไหนไปดูในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผม
ทำตาม
ฝากกด subscribe ที่ช่องของมิกด้วยช่องมากับมิกนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมคนนี้เขาอัปเดตคลิปตลอดเวลาครับผม
นี่ขอบคุณครับเพื่อน
ขอบคุณครับ นั่งชักว่าว
ผมเด็กชายมิกทองระยะนะครับผมเขาบอกให้แนะนำเป็นชั้นเรียนใช่ไหมเอาแบบตอนแม่ไปส่งหรือว่าไปเอง
เอาตอนที่แม่ไปส่งอะ
เอาแบบฝนตกไหมวันนั้น
เอาฝนตกเปียกๆมาถวย